สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่พบกันอีกแล้วหรอกเพราะว่าแบบกว่าจะอัพคลิปทีก็แบบนานๆกว่าจะลงนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบดองคลิปสุดๆ คือจะมีคลิปลงเยอะมากๆ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันแต่ว่าจะลงคลิปนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนลุคใสๆวันนี้เราจะ ไปถ่ายงานนะคะ ทุกคนไปข้างนอกไปนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะ ก็ไปดูกันเลยจ้า แท้ๆนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวช่วยของเก๋ที่แบบใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ ถึงสิวจะขึ้นแต่หน้าจะแบบไม่มีความโทรมหรือแบบขึ้นจนเห่อขนาดนั้น อันนี้คือถือว่าขึ้นน้อยมากแล้วนะทุกคน ถ้าแบบเทียบกับฝุ่นกับมลภาวะกับการแต่งหน้าที่แบบจัดหนักจัดเต็มทุกวันแต่งหน้าทุกวันออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนบอกเลยว่า2ตัวนี้คือช่วยได้ดีมากนะคะ ใครที่แบบเป็นสิวมีรอยดำรอยแดงแนะนำเลย2คู่นี้2ตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้นะคะทุกคนก็เป็นตัวแรกนะคะที่เราจะลงนะคะ ก็จะเป็น aloveragel ของ Clearnose นะคะ ตอนนี้ Clearnose เขาก็ได้ทำ aloveragel ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วบอกเลยว่าแทบจะพลิกวงการเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ใครผิวง่ายแบบเก๋สามารถใช้ได้เลยนะคะ และตัวนี้นะคะมีเปอร์เซ็นต์ของ aloe vera มากถึง 99.7% เลยนะคะ ก็ถือว่าสูงมากๆเลย ตัวนี้ก็มีส่วนผสมของไนอาซินามายนะคะ เป็นส่วนผสมยอดฮิตของ aloveragel เลยนะคะ ทุกคน จะมาลงกันที่หน้ากัน เราจะมาลงที่ใบหน้ากันนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นเนื้อของน้องนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าไม่เหนียวเนอะหนะ ทาง่ายแล้วก็ซึมไวมากๆนะคะ ทุกคน เนี่ยทาแล้วแบบผิวมันชุ่มชื่นมาก สบายผิวมากทุกคนมันจะไม่รู้สึกแบบเหนียวเลย เนี่ยมันรู้สึกแบบผิวเฟรชมากๆเลย โอเคแล้วก็ลงไป ทุกคนแล้วน้องตัวนี้คือ ทุกคนเห็นหลังซองปะคือแบบ สรรพคุณมีมากถึง14อย่างเลยนะคะ เยอะมากๆทั้งบำรุงผิวหน้าเติมความชุ่มชื้นให้กับหน้าลดรอยสิวทาก่อนแต่งหน้าน่าจะเครื่องสำอางจะติดทนอันนี้คือแบบยืนยันเลยว่าจริงนะคะทุกคนแล้วก็ใช้หลัง โกนขนได้มาร์กหน้าได้ผิวดูฉ่ำนะคะทุกคนคือแบบไปซื้อเหอะอันนี้จะเป็นขนาด 50 ml นะคะใช้ได้นานมากๆเลยแนะนำนะคะทุกคนของ Clearnose เขาดีอยู่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารอันตรายแน่นอนนะคะ ถ้าแบบ หรือใครที่มีความกังวลเกี่ยวกับพวกรอยสิวรอยดำรอยแดงหรือหน้าโทรมหน้าหมองนะคะ เก๋ก็แนะนำให้ใช้คู่กับตัว Dark Spot ไปนะคะทุกคนตัวนี้เก๋เคยรีวิวไปแล้วปะ มันใช้ดีมากๆเลยนะคะ คือมันจะแบบเน้นเรื่องแบบรอยสิวรอยดำรอยแดงอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะทุกคน ใครที่เป็นรอยสิวไม่ต้องห่วงเลยใช้คู่กับ aloveragel คือดีสุดๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ทาตัวต่อไปเลย บีบแบบ ว้าย นี่นะคะทุกคน ตัวนี้เก๋ก็ไม่แพ้นะ Clearnose ยังไม่มีตัวไหนใช้แล้วแพ้เลย ใครที่เป็นสิวนะคะ ทุกคนแนะนำแบรนด์ Clearnose นะคะ คือที่สุดของเรื่องสิวๆ เรื่องสิวเรื่องรอยให้เขาจริงๆ แล้วกันแดดก็ใช้ดีด้วย <laughs> นี่นะคะทุกคนก็ลงไปเลยแบบนี้ นี่นะคะทุกคนพอเราลงผิวคือจะเห็นความแบบชุ่มฉ่ำของหน้านะคะ ความอิ่มฟูความหน้าเฟซนะคะ ทุกคนจากตอนแรกที่แบบยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ ก็แนะนำเลยใครที่อยากลดสิวลดรอยดำรอยแดงนะคะ แนะนำคู่นี้เลย ตัวนี้จะแบบเน้นหน้าชุ่มชื่นลดสิวด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ใครที่แบบมีปัญหาเรื่องหน้าหมองแล้วก็แบบมีรอยดำรอยแดงนะคะ ทุกคนก็แนะนำให้ใช้ตัว Dark Spot เลยนะคะ ทุกคนใช้คู่กันคือแบบดีมากๆนะคะ ไม่เชื่อก็ดูหน้านะคะ ทุกคนอันนี้คือแบบ หน้าชั้นในยุค PM 2.5 นะคะ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็หาซื้อได้ตาม 7-Eleven เลย ตัวนี้ก็มีวางขายที่เซเว่นแล้วนะคะ ทุกคนไปซื้อกันแค่ 49 บาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อง่ายมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยนะคะ ทุกคน ป่ะต่อมาเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนวันนี้ เก๋ก็จะใช้เป็นรองพื้น Liola นะคะ วันนี้เราจะแบบ ให้มันปกปิด มันก็เลยต้องใช้เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนดูผิวแบบอิ่มฟูมาก พอลงสกินแคร์แบบ อิ่มฟูมากๆนะคะ ทุกคนคือเจลอะโลเวล่าช่วยให้เครื่องสำอางติดทนได้ดีมากๆ จริงๆ คือแบบใช้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ทุกคน ช่วงนี้แต่งหน้าบ่อยนะคะ ก็แนะนำเลยอะโลเวล่าใครแบบ เป็นนางรำนะคะสายกิจกรรมหรืออะไรอย่างนี้ก็ซื้ออะโลเวล่าติดบ้านไว้คือแบบดี ทาได้ทุกโอกาสหน้าแห้งหน้าเป็นขุยก็สามารถใช้ได้ นี่นะคะทุกคนแล้วก็ลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่า รีบ วันนี้เราจะแบบไม่แต่งเยอะมากนะคะทุกคน แต่แค่ต้องการความปกปิด แล้วนะคะแล้วก็จะทาลิป Liola อีกแล้วนะคะทุกคนคือ ชอบมากของ Liola กันแดดก็คือแบบใช้มานานมากกันแดดผสมรองพื้น โอเคทุกคนเราก็จะใช้ลิปทาแบบนี้เลยนะคะทุกคนสีติดทนมาก ทุกคนอันนี้คือแบบสามารถเอาแต่งไปโรงเรียนไปมหาลัยได้เลยนะคะเพราะว่าขีดแต่งแบบใสมากแต่งแบบเบาๆเบามากๆนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะถ่ายงานวันนี้จะเป็นแบบงานผิว ที่แบบไม่ต้องแต่งอะไรมากมายนะคะ มาแค่นี้พอ โอเคเสร็จแล้วเราก็จะเขียนคิ้ว ใช้ของ OVDO นะคะทุกคน โอเคเราจะแบบ ปัดๆนิดหน่อย อันนี้คือแต่ง โอเค จะแบบไม่ได้เน้นให้มันเป็นโค้งมากนะคะแล้วลืมอะไรหรือว่าลืมใส่คอนแทคเลนส์ ก็มองไม่เห็นไปเลยดิ <laughs> โอเคทุกคนเอาแค่นี้พอ ปัดๆไป เนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะทาลิปนะคะทุกคนเรา ทาอันนี้ไปก่อน หุยเราลอง ลิปใหม่ดีกว่า โอเคก็ได้สั่ง ลิปมาใหม่นะคะทุกคนเป็นของแบรนด์ Lesson Thailand นะคะทุกคนจะเป็นแบบ Unisex Color นะคะ เป็นลิป Glow Healthy Glow Healthy Glow Lip Balm นะคะทุกคนมาลองใช้กัน อันนี้จะเป็นสีอะไรสักอย่าง แต่ลองเทสดูแล้วมันสวยนะเนี่ย สวยมาก คืออันนี้คือใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่ามันเป็นยูนิเซ็ก นี่ สวยมาก อุ๊ยทุกคน โอเคแล้วเราก็จะแต่งตานิดหน่อยก็คือเสร็จแล้วเราด้วยพาเลตอันนี้นะคะ ทาแบบไม่เยอะเลยเห็นไหมทุกคนมันง่ายมากแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วก็คือจะไม่ได้ปัดขนตานะคะเพราะว่าเพิ่งไปต่อมา แต่มันก็จะหลุดแล้วแหละแต่แบบมันก็ยังอยู่ คือแบบไปต่อรอบนี้มันแบบหลุดยากมากๆ อันนี้คือไปต่อราคา 3,000 ก็คือเหมาะสมตามราคา เคยไปต่อแบบไม่ถึงพัน แต่แบบมันหลุดง่ายมาก แค่นี้นะคะทุกคน คือแบบเราไม่เน้นอะไรมาก เราไม่เน้นแต่งหนักนะคะ วันนี้ก็แต่งเบาๆ ไม่กรีดอายด้วย ขี้เกียจ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำผมอะไรก็เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้แบบงานผิวฉ่ำๆนะคะ เพราะวันนี้จะแบบถ่ายสกินแคร์ด้วยนะคะ มันก็เลยแบบแค่นี้พอนะคะทุกคน ให้แบบเล่นแสงหน้าไม่โทรมก็พอนะคะทุกคน ก็แบบเสมือนจริงแบบเรียวๆนะคะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ อยากรู้อะไรหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม อยากให้รีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย